สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้โจจะพามาดูรถ Mitsubishi Xpander รุ่น หนึ่งจุดห้า จี ที สีเทานะครับ ที่จะส่งมอบให้กับทางลูกค้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรามีอะไรตกแต่งให้กับทางลูกค้าบ้าง เริ่มที่ด้านหน้านะครับ สเกิร์ตนะครับ เราจัดให้เป็นของ Rider นะครับ สปอร์ตนะครับผม สวยงามนะครับ มีไฟ daylight นะครับ ถัดมานะครับ โลโก้ XPANDER นะครับ เป็นสีเงินนะครับ ดูในส่วนของด้านข้างนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้เรามีข้อป้ามือจับให้กับทางลูกค้านะครับ เป็นสีเงินนะครับ ทั้งสี่ประตูเลย แล้วก็ คิ้วกันศาสตร์นะครับ เราจัดให้ของแท้นะครับ ของทางมิตซูเลยนะครับ ดูในส่วนของทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับ สเกิร์ตด้านท้ายมีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับ ดูในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านท้ายนะครับ ตรงนี้มีถาดท้ายให้กับทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แถวกลางนะครับ ตอนนี้กว้างขวางเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ รอบคัน ถัดมานะครับ เราไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารตอนหน้าแล้วคนขับนะครับ ตอนนี้ออปชั่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติม สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Mitsubishi Xpander รุ่น หนึ่งจุดห้า จี ที สี เทาดำ รุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โจ้ มิตซูตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณครับ